กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ วันนี้มาพบกับผม DreamKung Gamer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมแต่มาเล่นเป็น อ่า เกม Clash of Clans นะครับผมก็ มาเล่นชิวๆกันบ้างดีกว่า วันนี้จะมา ออกปล้นเล่นนะครับผมสักสองรอบนะครับ อ่าปล้น หาน้ำดำกันนะครับ สองพัน เช็คแป๊บหนึ่งนะ อ่า แต่ตังน้อยจังเลย รังแกบ้านเล็กกันดีกว่า <laughs> แป๊บหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่า โอเค ไม่มีทหารแคน สวยครับผม โอเค ยักษ์อยู่ไหน ไปเลย แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ โอเคหมู ครับ แล้วก็ ฮิวไว้ ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับผม เพราะว่า มัน มัน มันใช้สมาธิมากเลยในการเล่น โอเคครับผม อืม เอาจริงจบใจเย็น จังหวะนี้ละ น่าจะชิลแล้วนะครับ เกมนี้ ไม่หรอกบ้านเขาเล็กนะครับ ก็เลยง่าย โอเค เกือบตาย ควีนวอล์กไปเลยครับ แล้วก็ ปล่อยไปฮะ ปล่อยให้หมด <laughs> น้ำยาโยนเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องห่วง ชนะแล้วล่ะ แล้วควีนโอ้นอ เราจะไปเดินติดทำไมล่ะควีนเอ้ย แล้วดูยิงเสียเวลาไหมเนี่ย หมดแล้วครับผม ดำดำสองพันทหารบานเลย เหลือ สวยครับผม โอเคครับผม เกมที่สอง มาอยู่กับ บ้านเก้านะครับ แต่ว่า เขายังอัพไม่สุดนะ เพราะว่าดูจากอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับ เขาเลือกอัพเล็กๆน้อยๆนะ ดำๆมีสองพันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมดูทางเข้าก่อน เข้าทางไหนดีวะเนี่ย เข้าทางระเบิด คุ้มกว่าไหมวะ เข้าทางควีนดีกว่าครับ ควีนตัวอันตราย โอเค แล้วก็ เดี๋ยวปล่อย เป็กก้าทางนี้แล้วกัน ดูทางนี้ก่อน ไปทางไหนแล้ว เดี๋ยวนะ เองจะเดินอ้อมทำไมล่ะลูก ฮัลโหล เฮ้ย แย่แล้วระเบิด เข้าไม่ได้ ปีนมาครับ แล้วก็ ผิดแผนไปหมด แย่สุดๆ แล้วก็โยนน้ำยาม่วงไปครับ จังหวะนี้ต้องเอายักษ์เข้ามา โอเค ได้ไหมเนี่ยเหลือตัวเดียวแย่ละ ผิดแผนไปกันใหญ่เลย ควีนโดนยิงตาย ร้อย อย่างน้อยเอาเอาน้ำม่วงให้หน่อยก็แล้วกัน แล้วยักษ์มันไม่ตีควีนด้วยเลยประเด็น เรียบร้อยครับผมไม่ได้อะไรเลยแต่มันหน่อย เกมนี้โคตรผิดแผนเลย คือผมไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็เลยแบบ เล่นไม่ค่อยเก่ง โอเค เดี๋ยวสร้างฐานไว้ก่อน ไว้ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยละกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมจนจบ แล้วก็ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้อีกสักช่องนะครับผม คลิปนี้ถือว่าเอาแก้ขัดไปก่อนเนาะ <laughs> ผมไม่รู้จะทำอะไรในเกมวันพีซนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า